ซื้อลองกองไปฝากหมอลำครับ เพิ่นเอามาจากภาคใต้เมื่อคืนนี่ สดจากสวนใช่ไหมเจ๊ จากไหนชุมพร
บรรยากาศไทยน้ำเอาไปพ่อยี่แหลมนั่นนะ
ขอจะคลิปเนี่ยพอยุทธ
ฮะ
ขอถ่ายจักหน้อยแน่เนี่ย ลงไล่ไปเนี่ย
ลงแล้ว
ครับผม
กับคุยกับลูกชายอยู่
ครับ
เดี๋ยวสิลงไปเล่นน้ำยังบรรยากาศ
มาแรกกันสิมาไหม
เตี้ย
เดี๋ยวไปหาบรรยากาศไทย
พ่อแหลมสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
เป็นไงพอสบายดี
โอ้ยบ่ปานใด
ติดตามตั้งแต่อยู่อันน้ำแม่นกคุณ
เออ
ดีใจ
สามแก่
ดีใจ ดีใจ สั่น เห็นพ่อแหลม เป็นไงพอบายดีเนาะ
ก็พ่ออยู่
แม่นุ่ยไปใส่
เอ้า ถ้ากันไปห้องเอาน้ำบ่
ไปอาบอยู่ใส่พุ่นอยู่วัดเตีย
ที่ห้องน้ำห้องน้ำ
อยู่วัดก็มีห้องน้ำเด้พอ
เออม่วนไปเอาน้ำ
ครับครับ เดี๋ยวผมไปทางพุ่นก่อน
ครับครับ มาเลี้ยงมาพอกัน
ขายอาหารตามสั่ง ถนนใหญ่นี่แม่นนี่หม่องนี่
ใส่รถเล่าอยู่ใส่พยาการใส่
รถเล่าเดินจอดอยู่ทางคุณอาจารย์มันจะมีเต็นท์ขาวๆอยู่ฝั่งทางนั้นล่ะ
อ๋อครับ
หม่องถนนนั่นถนนใหญ่เห็นบ่
ที่บอกฝาก
แม่นุ่ยไปใส่ล่ะเรานอนสิพ่อใหญ่แหลม
นุ่ยแล้วยางอยู่ตามนี้แล้วเราไปหาเอาน้ำเอาหยังมัน
มื้อแลงสิมาเบิ่งอยู่
จ้า
มาแลงสิมาอีกอยู่ จะลนบ่เดี๋ยว
นี่ก็ฝากหมู่เพิ่นไปโลดนี่ ผู้ละถุง ผู้ละถุงนี่แหม เนี่ย ให้เราโลด เอาลองกองมาฝากครับหัวหน้า
เอากินนำกันนั่นละ จ้า
ครับผม
ไปพ่อใหญ่แหลมแล้วเด้อ อันยายน้อย
เราไปทางไหนพยาการได้ คุณดีรถเล่าแม่ เรานอนแล้ว นี่ดีพยาการใช่ แม่น สวัสดีครับ ยายไล เอาลองกองมาฝากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย ว่ามันจะเล่านอน มื้อเช้านี่ว่าเห็นเลย
รถก็เป็นจังซี่เนาะ
เป็นจังใด
โจ๊กมันเป็นเนาะ ขอบคุณครับ
มาแรงสิมาไหม
จ้ะ
หันหน้าเนี่ย
มาถ่ายรูปเฮา
ใจสูงแล้วนะ
ผมถ่ายวิดีโอเดี๋ยวผมจะไปแคปเอาดอก
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับครับ
อย่าลืมเด้อเพลงใหม่เพลงใหม่
ครับผม
ค่าของเฒ่าเอาบุญ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่แม่นเราก็หน้าตาดีคือเพิ่นว่าอีหลีแต่
แมน
ผมก็
ละเห็น
เอา
อาบน้ำ
ตัวจริงเออ
นอนไปเนี่ย
กำลังที่หาหมองนอน
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมกลับก่อนมื้อแรงพุ่น
จ้า
เออมาแรงสิมาอยู่
ละ
จ้าจ้าจ้า
มื้อแรงสิมาให้กำลังใจคือเก่า
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
ฝนตกเมื่อคืน
ก็บ่แฉะ
แต่ว่าสนามแข็งอยู่พี่น้องมาให้กำลังใจสาวน้อยหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวผมสิกลับไปเฮ็ดงานต่อครับ เจ้าบ่ไปถ่ายเนาะ กลับทางเก่า ครับพี่น้อง มื้อแลงจังสิมา มื้อนี้รถโฆษณาผมบ่แล่นเนาะ
เรา
โอ้ย บ่ <laughs> ทางแม่ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่
เจ้าสาว ค่ะ
นี่ส่งเมาเดี๋ยวว่าไงเนี่ย มันเมาเดี๋ยวบางหัน บ่ทัน8 นาทีอยู่ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มื้อแลงสิมาให้กำลังใจหมอลำแต่เว้นๆเลยล่ะ สวัสดีครับ